ถ้าเราพบกับรายการ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด องศาช่วงที่สอง
ครับผม
ค่ะเมื่อสักครู่เราทิ้งท้ายไปที่ภาพ
ครับผม
ลอยกระทง
รอยกระทง
ลอยกระทง
ครับนี่ครับ
ว่า
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงลอยอันไหนดีใช่ไหมครับ
นะครับ
โอ้
ครับ
คุณดูเลยโอ้โหเต็มไปหมดเลยภาพนี้เป็นการที่ว่าที่มันบอกว่าเป็นเป็นม็อบผู้ดีเป็นคนดีเป็นอะไรทุกอย่างนะครับคุณ
จริงๆ ภาพนี้ชัดเจนมากเลย
ครับ
ว่ามันบอกว่าท่านทักษิณโกงครับแล้วก็จะยกระดับว่าจะตอนนี้จะไล่ตระกูลชินวัตรนี่คุณดูนะครับมันลอยเต็มไปหมดเลยคุณเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
อืม
อะไรนะครับ อะไร
คือ
นมโรงเรียนเห็นไหมครับแล้วก็มี
ครับ
G จี ที สอง สองร้อยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็มีการสลายม็อบที่ตายนะเก้าสิบเก้าศพนะครับแล้วก็หนีทหารนะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยมันลอยยังไงมันวะเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ คือ คือภาพนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเมื่อวานวันวันที่ลอยกระทงนะครับคุณโอ๊คก็ได้เหน็บแนมในที่ปัดนิดหนึ่งว่า
ครับ ครับ
เอ่อโอ๊คเหน็บในที่ปัดเพียบหลายกระทงต้องบอกงี้เลยนะครับคือ
ครับครับหลายกระทง
มีหลายกระทงจริงๆไม่รู้ว่าจะเอากระทงอันไหนที่ที่ลอยดี
ก็เนี่ยมันมันมันมีผลงานคุณเห็นไหมลอยของแล้วมันบอกว่ารัฐบาลเราเนี่ยโกงโกงตรงไหนยังไม่
โอนแบบว่า
ใช่ครับ
เห็นมีอันนี้มันชัดเลยเนี่ยมันคืออันนี้มันเป็นภาพในอดีตทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้นะ
ครับผม
เหตุการณ์ในอดีตทั้งนั้นเลยครับ
ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ
ครับ
ครับ
ศาลอาญา อาชญากรระหว่างประเทศเนี่ย ไอ ซี ซี เนี่ยค่ะมีมติรับ
ครับ
รับ
คดีฆ่าเก้าสิบเก้าศพโดยมีคุณมาร์คเป็นจำเลยในฐานะเป็นพลเมืองของประเทศอังกฤษ
เอาละ แพ้ไหม เห็นไหมผมผม
ใช่
นี่
บอกแล้วครับ
นี่ว่อนเลยนะในเน็ต
ที่
อันเนี้ย
ในโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ที่เขาที่เขาต่อต้าน
เฟซบุ๊ก
ไอ้ที่นี้เรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยเพราะอะไรหรือเปล่าครับเพราะเขารู้ไงครับว่าคือศาลอาญาระหว่างประเทศคือ ไอ ซี ซี เนี่ย
ค่ะ
ยังไงเขาก็ต้องเล่นงานในกลุ่มคนพวกนี้แน่นอนในนี้มามันก็ไม่กลัวเพราะว่านิรโทษกรรมเฉพาะในเมืองไทยนะครับ
อืม
ใช่
เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ยอมรับนะครับกฎหมายฉบับนี้แต่นี้มันมีคนบางคนบอกว่ายังไม่ได้ลงนามแต่ทำอะไรนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเซ็นตุ่มมานะนะครับคุกคุกอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ อ่า
ใช่ใช่
ผมบอกเชื่อว่าครับคนเราแบบล้างแค้นกันนะแก้แค้นอีกสิบปีมันก็ยังไม่สายถ้าเกิดเอามันขึ้นศาลกันตอนนี้อย่างอย่างอย่างกรณีมันที่ไหนนะ
ครับ สิบสองธันวาครับ
ห้าสิบสองนี่จะไปขึ้นแต่คุณอย่าลืมนะครับเขายังมีเอกสิทธิ์อยู่แต่มีสุเทพคนเดียวที่ลาออกจากสส
เอาเขา
อาจจะโดนเนี่ยครับ
คือพูดง่ายว่าเขาลาออกเนี่ยเขามีนัยยะแน่นอนมี
ใช่
ใช่
นัย
ครับ
ใช่
ยะแน่นอน
เขากล่าวว่าหวังผล
เขาต้องการจะช่วยลูกชายเขามันคุ้มไหม
ครับ
ใช่แต่เขาอย่าลืมเขาหวังผลเขาหวัง
คุ้มเยอะครับ
คุ้มคุ้ม
ผลคือคุณจริยาเขาหวังผลเลยวันที่ยี่สิบนี้ใช่ไหมครับก็เกิดตุลาการรัฐธรรมนูญสั่ง
คุ้มเยอะ ครับ
ฟันโชะ
ตึม โชะว่าผิดขัดขัดตามมาตราหกสิบแปดใช่ไหมครับยุบพรรคแต่จริงๆผมคือบอกให้เลยนะครับว่าตุลาการรัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์เลยนะครับอำนาจที่แท้จริงมันอยู่ที่ประชาชนนะครับและรัฐสภาที่ลงเสียงแม้หมดสามร้อยกว่าเสียงใช่ไหม
ผม ก็ยุบพรรค สามร้อยสิบเสียงครับ
ใช่สามร้อยสิบเสียง
นั่นนะครับเขาทำตามหน้าที่นะครับ
ครับ
หน้าที่ที่เขามีสิทธิ์ที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้นะครับแต่เขาพวกเนี้ยก็คือกลุ่มตุลาการนี่คือกลุ่มเขาเรียกปฏิกูลปฏิกูลทางรัฐธรรมนูญ
นี่เขาตั้งใจกำจัดสสของพรรคเพื่อไทยสามร้อยสิบท่านเนี่ย
ครับ ครับคุณคุณ
ใช่
ออกไปจากระบบรัฐสภาเลย
โอ้โหแล้วไงแล้วพวกเขาจะได้เข้ามาเนี่ยแล้วจะขอมาตราเจ็ดใช่ไหมครับ
คือ ครับ
อืม
โอ้โหฝันหวานไปนะครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมันทำไม่ได้เพราะว่าพี่น้องทั้งสามร้อยสิบ
ครับ
นะครับสสที่เลือกมา เนี่ยคือเลือกมาจากประชาชน
ใช่ครับ
นะครับที่บอกนะครับว่าประชาชนเป็นหลักเลย
เป็นตัวแทนของประชาชนและมาทำหน้าที่แทนประชาชนในการ
ครับ
อืม
ออกกฎหมายใช่ไหมครับหรือไม่ก็แก้ไขกฎหมายแต่
ครับ แล้วที่ศาลรัฐธรรมนูญต่างๆเนี่ยมาจากคณะปฏิวัติด้วยนะครับต้องบอกนี้เลย
ใช่ครับพวกนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นก็เหมือนกับว่าเป็นตัวแต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือมาจากเขาเรียกอะไรนะมาจากรัฐสภาใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ไหมเกิดมาจากรัฐธรรมนูญก็คือก็คือลูกเลยนะครับพวกองค์กรอิสระทั้งหลาย
ใช่
ครับ
ก็คือสิ่งปฏิกูลทั้งหลายตั้งแต่คมช อะไรนะปปช
อ๋อ
เอา
ใช่ไหมครับ
หลายเรื่อง
โอ้โหแล้วก็มีใครนะแล้วตุลาการนี่ก็ใช่ตุลาการนี่เป็นเพียงลูกนะแต่ลูกจะมาฆ่าแม่
ครับ ครับ
อืม
มันเป็นไงครับมันเป็นไปไม่ได้ครับพยายามจะพยายามดึงขมวดให้ตัวเองมีอำนาจมันจริงมันไม่ใช่อำนาจของของตุลาการรัฐธรรมนูญนะครับก็คือมีอำนาจพิจารณาแก้ไขข้อกฎหมายที่มันขัดแย้งกันถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่นี่มันโอ้โหมีการสั่งชะลอได้มีการสั่งยุบมันรู้สึกมันอำนาจอันนี้มันมาอย่างไงวะเนี่ย
ครับ ก็เนี่ย ล่าสุดก็
เห็นไหมครับ
คุณสุริยะใสนะครับก็บอกว่าหวั่นว่ายี่สิบเนี่ยม็อบจะชนม็อบ
ค่ะ โอ
นะครับเพราะว่าสิบเก้า
้
ยี่สิบ
ค่ะ
ทางฝั่งของนปชก็มีชุมนุมใหญ่เหมือนกัน
นะ ครับ
ค่ะ
นะครับคือเราก็ค้างคืนกันต้องบอกนี้เลยครับ
ใช่ครับ
นะครับรวมถึงว่าสมาชิกบ้านร้อยสิบเอ็ดด้วยและหลายคนก็ไปกันตรงนั้นอยู่แล้วนะครับเนี่ยดูทำดูหน้าตาครับนี่ครับนายกคนต่อไปของประเทศไทย
ครับ ใช่ครับ โอ้
อ้าวสุริยะใสนี่หน้าแหกมาแล้วนะ
โห
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เขาบอกว่าเอาพิสิทธิ์เนี่ยติดอันดับสี่ผู้นำที่ดีที่สุด
นะครับ
โอ้โ
ครับ
ผิดไปหรือเปล่าพี่ท่าน
ห มันดีอะไรของมันเนี่ยมันสร้างฆ่าคนเก้าสิบเก้าศพอย่างเงี้ย
ความจริง
ใช่ใช่ใช่
ความจริงเขาบอกว่าติดอันดับห้าผู้นำที่ควรลงออกจากตำแหน่ง
ครับ ใช่ครับ
พี่ใสครับ
ครับคือคือคืออย่างนี้นะคือเคสที่ว่า
คือ ยังหลงตัวเองอยู่ครับ
อ่า
คือคือวันที่ยี่สิบเนี่ยทุกคนก็ทั้งเสื้อแดงทั้งประชาชนทั่วไปเนี่ยก็รอดูนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดตุลาการตัดสินนะครับออกมาว่าผิดตามมาตราหกสิบแปดนะครับคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ
และคุณคิดอาจจะต้องมีอียิปต์โมเดลขึ้นมาแน่นอนใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่ใช่
โอ้
พวกเสื้อแดงเราเนี่ยเรายอมทนมาสารพัดนะครับจนมันใช้ทั้งสองมาตรฐาน
ครับ
จนถ้าเกิดเที่ยวนี้เขาขึ้นมาเป็นพวกเราจะอยู่ได้ยังไงครับ
ใช่
คนเราที่ความยุติธรรมมันไม่เกิดความสามัคคีมันก็ยังไม่มีใช่ไหมครับพี่น้อง
จริงๆประชาชนเนี่ยนะ ประชาชนก็สับสนไปหมดตกลงประชาธิปไตยเนี่ยมันยังไงกันแน่
ครับ
อีกฝั่งนึงก็ประชาธิปไตยอีกฝั่งนึงก็ประชาธิปไตย
เนี่ยแหละครับ
แต่ฝั่งนู้นอ่ะเป็นไงล้มรัฐบาล
ก็ม็อบไว้ก่อนใช่
ครับ
ที่มาจากการเลือกตั้ง
มันจะพยายามจะยกอันดับอยู่เรื่อยเลยเฮ้ยมันยกอยู่เรื่อยเลย
คือ คือตอนแรกก็บอกว่า ครับตอนแรกบอกว่าต้านพรบ
ครับ
นะครับสุดท้ายพอไม่มีคนเห็นด้วยรัฐบาลถอยแล้ว
อ่า
อ่ะ
เอาอีกแล้ว
อ่ะ
ยกยกระดับ
มายกระดับอีกแล้วครับ
ยกระดับมาเกียรติ
ผมเห็นยกทุกวันเลยครับ
เกียรติใครนะเกียรติตระกูลชินวัตร
คือเขาบอกร่วมกันประนาม
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ประนามระบอบทักษิณโดยการเห็นที่ไหนก็ให้เป่าที่นั่น
เอาลูกหวี
โอเค
เช่นพึกคุณทาเล็กก็โดน
เนี่ย
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อ
คือโดนทุกคนที่บอกว่าโดนทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดเจอ
ใช่ไหมครับ
หนึ่งร้อยองศาของเราไปเนี่ยว่าไม่ต้องกลัวเรามี
ค่ะ
ร้อยสิบเอ็ดองศา
อ่าร้อยสิบเอ็ดองศาไปครับเรามีวิธีแก้อยู่แล้วถ้าเกิดคุณคุณเป่าเมื่อไหร่เจอพวกเราแน่นอน
ฮะ ใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
แล้วที่สำคัญเนี่ยครับมทหนึ่งยันเลยครับว่า ตั้งแต่เรียนมาเนี่ยไม่มีระบอบทักษิณ
นั่นน่ะสิ
ครับ
ต้องบอกงี้เลยครับ
คือคือการนี้ที่พรรคประชาธิปัตย์หรือเทพเทือกทำปัจจุบันนี้เป็นทำจะทำให้คนของชาติอ่ะ
ครับ
พวกเด็กนักเรียนพวกอะไรไปเรียนแบบในสิ่งที่ไม่ดีนะอีกหน่อยพอไม่พอใจใครก็ปี๊ด
ไม่ดีจริงๆครับ
ปี๊ดใช่ไหมแล้วเป็นไง ดีไหม
โอ้โห
แล้วบอกว่าเป็นคนเป็นผู้ดี
จริงๆครับ
ค่ะ
เราเราเราอารยะขัดขืนแต่ที่ไหนได้ทำไมถนนมันติดแล้วรถติดเต็มไปหมด
เฮ้ย แต่ คุณเห็นไหมว่าระบอบทักษิณอะไรที่คุณว่าเนี่ยสุวรรณภูมิสร้างเสร็จ
ก็
อ่า
เห็นไหม
คุณทักษิณเนี่ยครับเห็นไหม
เห็นไหม
อ่า
อันนี้ภาพเนี่ยผมเอาเอามาลงเนี่ยคือคิดถึงเพราะว่าท่านโพสต์ เฟซบุ๊ก เมื่อเช้าตอนหัวรุ่งนะครับท่านบอกเลยว่าคิดถึงพี่น้องประชาชนคนไทยอยากให้สามัคคีแล้วก็ปองดองกัน
ครับ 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 ครับ
นะครับคืออยากให้เข้าไปในระบบรัฐสภาจริงๆท่านบอกเลยครับคือท่านจะกลับประเทศหรือไม่กลับประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งแต่วันนี้ท่านบอกเลยว่าอยากให้พี่น้องคนไทยเนี่ยรักกัน
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
คือ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนี้วันนี้เดี๋ยวก็จะมีแถลงแถลงการของนปชนะ
อ่าวันนี้เป็น
ครับ
ที่ว่า
เป็นภาพพิเศษ
ใช่
ครับ
ภาคพิเศษคือเตรียมพร้อมขั้นสูงสุด
ครับ ใช่เห็นภาพนี้แล้วคิดถึงไหมครับ
จริงๆ ใช่
เห็น
จริงๆแล้วอยากจะบอกเลยขั้นสูงริ้วไปเลยฮะ
นะ
ครับ ใช่ครับ
เตรียมพร้อมขั้นสูงริ้วเลย
จุ่มทิ่วไปเลยใช่
ซักเครื่องแบบ กันไว้เรียบร้อยแล้ว
เตรียมคือทั่วเนี้ยตอนเนี้ยเขาเริ่มเตรียมพร้อมมันตั้งแต่เดี๋ยวตั้งแต่ลอยกระทงมันติดลอยกระทงใช่ไหมครับตอนนี้สิบ
ครับผมครับ
ใช่
แปดเตรียมสิบเก้าเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะไปราไปนั่นอะไรนะสนามกีฬาราชมังคลาใช่ไหมครับใช่ไหมงานนี้เสื้อแดงเราจะต้องไปแสดงพลังกันเยอะๆ
อ่า
คืออยากให้ออกมาเยอะๆกันจริงๆครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมให้รู้ไงว่าตุลาการแค่เป็นแค่กฎหมายลูกเนี่ยใช่ไหมจะจะมายังไง
เราไม่ได้เชิญชวนท่านเราไม่ได้เชิญชวนท่านอ่ะท่านใช้วิจารณญาณ
อือ
ครับ
ไปฟังกัน
คือไม่ต้องหยุดงานนะครับเราเราเราไม่ยอมให้หยุดงาน
ไม่ต้องหยุดงาน ไม่
ครับ
ไม่ต้องหยุดเรียน
ต้องหยุด
ครับ
อ่า
หลังจากเลิกงานเลิกเรียนแล้วท่านว่าง
ค่ะ
ครับ
ท่านไปร่วมกับเรา
ค่ะ
ครับ
คือแสดงพลังประชาชนจริงๆวันนี้พูดเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือเดี๋ยวก็เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกอีกไม่ไม่นานก็เดี๋ยวก็จะมีการแถลง
อีกสักพักหนึ่ง ใช่ครับ
ที่ว่า
ใช่ครับ
เข้าไป
ประชาชนต้องเตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมยังไง
ขั้นสูงสุด
ครับ
คือตอนนี้เขาวางแผนนะที่สนามกีฬาเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
คือคือคือต่างจังหวัดมาเนี่ยอาจจะต้องนอนค้างเพราะเสื้อแดงสไตล์ของคนเสื้อแดงเรานอนกับพื้นหรือนอนอะไรก็ได้นอนหน้าเวทีก็ได้ใช่ไหมเพราะเรามาต่อสู้
เรานอน นอนกับดิน
ทางประชาธิปไตยคุณลองดูของของพวกสุเทพ
ครับ ครับ
หายหมด
อ่าประมาณตี
กลางวันหายละ
ตีหนึ่งตีสองเขาก็หาย
มันกลับมันทำไมไม่มานอนค้างคืนหรือนอนกันอยู่ตรงที่
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
คือเขาเรียกว่าพวกนี้ขาดแอร์ไม่ได้ครับ
ประชาธิปไตยเลยครับ ใช่ไหมครับทำตัวแบบโอ้พยายามเอานักร้องนะเอามาพูดโอ้โห
จะหลุดได้ ครับ
อ่ะ
ออก
ทำไมเรียกร้องประชาธิปไตยต้องนอนข้างถนนเหรอ
เอามันต้องเพราะว่าของเราเนี่ยของเราเป็นพวกรากหญ้าเป็น
ใช่
อ๋อ
ไพร่ใช่ไหมครับ
ใช่เราเป็นให้
แล้วเราเนี่ยเราต้องเราต้องนอนกับดินกินกับทรายให้ได้ก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็มาต่อสู้เรามาด้วยใจเราไม่ต้องจ้างใช่ไหมครับบางคนเนี่ยมันรับจ้างโอ้โหมันจ้างมันมาได้ไงเป็นล้านล้านคนวะ
ครับ ครับ ครับ
วันวันนั้นมันนั่นแหละเป็นแสน
โอ้โหนี่ถ้าถ้าถ้าจ้างจริงๆเนี่ยเนี่ยอีชั้นจริยานี่จะได้กี่แสน
โอ้โหเฮ้ย เอาเงินไหนโอ้ป่านนี้ผมรับเล่เลยเนี่ยโอ้ผมไปทุกงานเลย
บอกว่าคราวที่แล้วที่จัด ที่จัดที่เมืองทองนะครับคือพื้นที่เนี่ยเป็นรูปตัว
ค่ะ
L ด้วยครับ
ครับ
คือเราก็พยายามจะเบียดเสียดเข้าไปให้ได้ให้ถึงเวทีที่สุดแต่ถามว่าพื้นที่เนี่ยเล็กโดยคิดเป็นตารางส่วนแล้วเนี่ยคนน่าจะมาเกินหลักแสนจริงๆมานะต้องบอกเลยนะครับ
ครับ
ใช่
คือคือคนเนี่ยคือคือตอนเนี้ย
ยังอยู่ข้างนอกนะ
ยังอยู่ข้างนอกยังอยู่ข้างนอกเลยครับ
ตอนเนี้ยคนกำลังคนเสื้อแดงเนี่ยคึกคักมากเพราะว่ามันมีการปล่อยข่าวมาแล้วนะครับว่ากรณีเคสที่ว่าที่บอกว่าว่าไอ้กรณีม็อบเนี่ยใช่ไหมว่าจะตัดสินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็ประชาชนเขาก็กลัวเขาคงจะไม่ยอมให้มาร์คมายิงแบบครั้งที่แล้วนะครับและยิ่งอยากว่าเดี๋ยวพอสมมติรัฐบาลนี้ยุบใช่ไหมก็จะมีมาตราเจ็ดมเจ็ดใช่ไหม
อ่าล่าสุด พวกแกนนำ ใช่ใช่ ครับ ครับ
อ่า
คือ พระราชทาน
พระองค์ท่านเคยบอกแล้วว่ามาตราเจ็ดเนี่ยมันมันมันไม่มีในสารระบบเลยต้องพูดงี้
คือ
ยัง
ครับเพราะว่าเรายังมีระบบรัฐสภาระบบประชาธิปไตยอยู่ครับต้องฟัง
ครับ ก็จะพยายามแก้ไขถ้าทั้งที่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 ว่าตุลาการจะพิจารณาว่าแค่เพียงสวเท่านั้นเองครับมาจากการเลือกตั้งกับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่งตั้งเขาแค่นั้นเองมันบอกว่าผิดเพราะว่าคุณจะเรียกว่าผิดไหมเนี่ย
อืม
คุณคุณถ้าคุณแน่จริงเนี่ยคุณมาสมัครแข่งกันสิครับไม่ใช่คุณไปอะไรเนี่ยมา
นะครับ ครับ แล้วก็
หลายๆเรื่องนะครับ
ที่สำคัญนะครับตอนนี้เนี่ย ศูนย์ดุสิตโพลนะครับก็ออกมานะครับว่า
ครับ
ควรให้หยุดการชุมนุมนะครับ
อืม
หกจุดเก้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ไม่เห็นด้วย
เลย
โอ้โห
เห็นด้วยครับเห็นด้วยให้หยุดนะครับ
เห็นไหม ครับ
อ๋อ
ให้หยุดการชุมนุม
คือเห็นด้วยคือว่าคือไม่อยากให้คนไปไม่อยากให้ไปร่วมการชุมนุมไงให้
ให้หยุด ให้
ใช่ครับ
หยุดซะเพราะว่าประชาชนเขาเดือดร้อน
คือเขาเดือดร้อนจริงๆแล้วก็ก่อความวุ่นวายนักเรียนไปโรงเรียนไม่ได้
ครับ
คนที่เห็นอยากจะให้ชุมนุมต่อเนี่ยแค่ สามสิบจุดสามสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โหนี่จะพบ
ไม่ใช่ไอ้เรื่องอย่างนั้นอ่ะมันเป็นเป็นเป็นเหตุผลที่เราเราบ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
เท่านั้นเอง
ครับ
ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วคือคุณไม่มีเหตุผลอะไร
มันเดือดร้อนจริงๆครับ
ไอ้ผมจะล้มรัฐบาลน่ะ
เดิมทีคุณบอกว่าคุณจะมา
ครับ
มันจะล้มรัฐบาล
ต้าน ต้านพรบนิรโทษ
เออก็ใช่
ครับ
กรรม
ไงเพราะเขาก็ถอนออกหมดแล้วคุณจะอะไรล่ะครับ
ตกไปแล้วมันตกไปแล้ว อ่าแล้วคุณก็
ครับ
คุณก็หาเรื่องคุณลงไม่ได้คุณก็พยายามจะเดี๋ยวยกระดับ
ก้าว
ใช่ครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือให้ควรใช้กฎหมายหยุดคอร์รัปชันประชาชนให้ทุกฝ่ายทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเนี่ยทำหน้าที่ของตนในรัฐสภา สิบสองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
โอ้โห
อันนี้เยอะนะครับสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นี้เยอะเลยนะครับ
เอ๊ข้างๆเขาแพงนี่มันยังพอมีเหลือมั้งไหมเนี่ย
ครับผม
จะให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ไปยึดมามั่ง
ครับแล้วก็ความสุขของประชาชนวันนี้นะครับคือ
โอ้โห
ค่ะ
ใกล้ถึง วันเฉลิมฉลองพระชนมพรรษา
เห็นไหมครับ
อืม
วันที่ห้าธันวาแล้วนะครับประชาชนเนี่ยเจ็ด
ใช่ครับมัน
เจ็ดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ให้ปรองดอง
อ๋อ
ให้หยุดม็อบให้หยุดทุกอย่างคืนพื้นที่ผิวถนนการจราจรกรุงเทพทั้งหมด
โอ้ย เห็นไหม
อืม
นะครับ
อ่า
ให้หันหน้าไปพูดคุยกัน
อ่าพูดถึงวันที่ห้าธันวา
ครับ
อ่ะก็ก็ไหนบอกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไหนบอกว่าคุณรักในหลวงกันรักพ่อเรามีพ่อกันเดี๋ยวแล้วทำไมคุณไม่เคลียร์พื้นที่ล่ะคุณ
คือตอนนี้ตอนนี้ตอน คือรัฐบาล
ครับ
จริยา
อ๋อ
ใช่ไหมจัดงานให้พ่อก่อนดิ
ครับ
เสาร์ยี่สิบเอ็ดธันวา
ครับ
รัฐบาลจะจัดงานเที่ยวบินมหากุศล
อ่าเห็นมี
โอ้โหดีๆทั้ง
ครับ
สมเด็จพระบรม
นั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าร้อยที่นั่งที่นั่งละห้าแสน
โอ้โห
ก็เป็นเงินเท่าไหร่ว่าไปก็ประมาณ
ใช่ครับ
คือไม่หักค่าใช้จ่ายนะเพื่อกิจกรรมของมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ครับ
ชื่อย่อมทส
ครับ
ครับ
หน่วยงานที่ที่รับผิดชอบก็มีกระทรวงการคลังคมนาคมเทคโนโลยี
ครับ
ครับ
สารสนเทศและสื่อสาร
ครับ
กระทรวงมหาดไทยและ
มหาดไทย พลังงาน
กระทรวงพลังงาน
ฮะ
ครับ
เป็นเจ้าภาพให้เป็นผู้ที่รับผิดชอบใน
คือ ครับแล้วผมถามคุณจริยาเนี่ยถามคุณโชคด้วยเห็นไหมเขาบอกว่าเขารักพ่อเห็นไหมว่าจะถึงวันวันนั้นแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ทำไมทำไมทุกคนยังมาเดินขบวนทั้งทั้งที่ปากก็บอกว่านิรโทษกรรมเนี่ยจะมาค้านอันนี้ก็จบแล้ว
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราควรจะมาร่วมกันรักพ่อใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่า
ไม่ใช่มามาขวางถนนมากีดเขาก็ไม่สามารถจะทำพิธีอะไรได้ใช่ไหมห้าธันวาเนี่ย
ครับผมครับ
พูดถึงเมื่อกี้เมื่อกี้สักสักครู่นี้อะไรนะ
ใช่ไหม อืม
โพลจากไหน
โพจากสวนดุสิตโพครับ
อ่ะ
ครับ
เอ แบคโพเขาเขาเขานั่นมาคือเอกภาพลักษณ์ของความเป็นผู้นำ
งับ
ครับ
อ่าระหว่าง อภิสิทธิ์กับยิ่งลักษณ์
ครับ
อืม
การควบคุมอารมณ์
ครับ
คุณอภิสิทธิ์ได้ไป สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อื ม
ตบมือด้วย
ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะฮะเป็นผู้หญิงแท้ๆเลย เจ็ดสิบหกจุด
เห็นไหม
โอ้อันนี้
สองนี่
อดทนได้ดีกว่า
กดไลค์เลยครับกดไลค์ต้องกดไลค์ให้ครับ
ไลเลย และในหัวข้อนี้การยอมรับ ของคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อืม
คุณอภิสิทธิ์เอาไปเลย สิบเจ็ด โอ้โห
โอ้โห
ฟุดๆเลย
ครับ
ท่านนายกยิ่งลักษณ์ไป เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โหอย่างนี้เลยนะสุดยอดเลยนะ
การยอมรับ ทั้งคนในประเทศและต่างประเทศ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
น่า
แล้วมาบอกว่าอีโง่ได้ไง
อ่า
อืม
ฮะ
แล้วความเป็นผู้นำความเป็นผู้นำเอาไปเลย
ครับโอ้นี่สำคัญที่สุด
อภิสิทธิ์เอาไปเลย สิบแปดจุดห้า
ครับ
อืม
ท่านนายกยิ่งลักษณ์เจ็ดสิบจุดสี่
เห็นไหมเจ็ดสิบเห็นไหมแล้วบอกว่าเป็นอีโง่ได้ไง
ครับ
เห็นไหมเขามีภาวะผู้นำสูงขนาดนี้ต่างชาติเขายอมรับและมาร์กล่ะ
นี่ อ่า
ไปต่างประเทศมีคนยอมรับไหม
นี่
ครับ
โอ้โห
ด่าผู้หญิงอย่างเงี้ยว่าคนนู้นคนนี้
ความรู้ความสามารถ
เรียนออกฟอร์ดนะตอนนี้ครับเรียนออกฟอร์ดว่า
อ่า
อี
อ่า
อ่า
ใช่ไหมได้ยังไง
ความรู้ความสามารถเอาพิเศษเอาไปเลย สิบเอ็ดจุดห้า
อ่า
ท่านนายกยิ่งลักษณ์ เจ็ดสิบจุดเจ็ด
โอ้โหเห็นไหมไอ้ไอ้ไอ้โพนี่ใครใครใคร
คือ
เอแบคโพ
ที่ไหนอะโอ้โหนี่ครับเขาไม่ใช่โพมั่วใช่ไหมแบ่ง
แบกโพ
ระดับนี้ก็มีชื่อเสียง
สวนดุสิตโพเนี่ยเป็นกลางสุดเลยนะครับไม่อิงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย
ค่ะ
ครับ
เป็นกลางสุดเลย
อืม
นะครับ
เขามีหัวข้อคือการควบคุมควบคุมอารมณ์
ครับ
การยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ครับ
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 ความเป็นผู้นำความรู้และความสามารถ
ครับ
ครับ
ของของนายกทั้งสองท่าน
ครับ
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 เอามาเปรียบเทียบกัน
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจริยาเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เอาอ่านนี่หน่อย
แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ คือ ครับ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส สักหน่อยก่อนแล้วก็ค่อย
อ๋อ
อ๋อ
เออใช่ไหม
ลืมลืมครับ
เอาสักหน่อยเดี๋ยวประชาชนก็หาว่าพี่น้องไอ้ส่งมาแล้วไม่ไม่อ่านเลยอ่าอ่านสักหน่อยเดี๋ยวเราเสริมนะอ้าว
ขอบคุณค่ะ ไม่สนใจ เอาว่าไป
ครับ
พี่เทพเทือกมันรอส้มหล่นจากตลกแกฝันหวานไปป่าพี่เทือกจ๋าเห็นไหม
จากตลก
อืม
จ้าใช่ไหมครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งครับอะไรลิลลี่อะไรนะยายครูลิลลี่ป่ะ
อ๋อใช่ขออนุญาตใส่แว่น
ใช่ไหมหรือว่า นะ
อืม
แล้วก็อะไรนะปูอะไรเมียเท่าเป็นครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยอ่านอ่านไม่ชัดนะครับอ่ะอภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์แบบหน้าด้านๆไม่มองย้อนดูตัวเองและพรรคโกงไปเท่าไหร่เห็นไหม
อืมใช่ใช่
พี่น้องพี่ท่านผู้ชมนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาเลยนะครับเดี๋ยวเราเราเราจะอ่านแล้วเราก็จะสลับกันนะครับ
อ้าวชาวนาชาวสวนและชาวไร่ออกมาช่วยรัฐบาลเยอะๆค่ะโอ้
ครับ
ใช่ครับ
ด้วยความยินดี
ครับ
ครับเดี๋ยวคุณโชคต่อเลยครับอ่า
ดี ครับคือตอนนี้นะครับมี สวนดุสิตโพลล่าสุดนะครับสิบทางออกยุติความวุ่นวายทางการเมืองวันนี้นะครับ
อ่า อืม
อันดับแรกเนี่ยบอกเลยว่าประชาชนส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ไม่ให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ยุบสภานะครับ
ครับ
อืม
สามสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่ให้ยุบเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ แปดสิบหกจุดสี่เก้า เนี่ยให้คุณสุเทพแล้วก็ม็อบเนี่ยครับให้หยุดการเคลื่อนไหว
ครับ
มาสู้กันในระบอบรัฐสภา
โอ้ยระวังเขาจะฟัง
ครับผม
อันนี้คือทุกอย่างเลยที่บอกครับต้องขอบคุณสวนดุสิตโพลด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ขอบคุณทุกๆ
ครับ ครับ
ทุกๆโพล
ทุกโพล
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ที่ที่เป็น
ใช่
ตอนนี้เวลาเราก็ใกล้ใกล้ใกล้
กลาง อ่ะเวลา
ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวนิดนึงครับ
จะหมดแล้วเดี๋ยวเราอ่านอันนี้ไออันรีบไอ
อ้าวอีกนิดนึงค่ะว่า
เอาของท่านนายกหน่อยครับอันนี้ครับไม่รู้เดี๋ยวขึ้นภาพหน่อยนะครับที่ท่านนายกสั่งสี่กระทรวงนะครับช่วยฟิลิปปินส์ตอนนี้นะครับเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านของเรานะ
อันนึงครับ ครับ อ่าฮะ
ใช่ค่ะเราต้องช่วย
ครับ
ที่จากพายุ
กัน
ไต้หยวน
ไห
เขาว่าตายไปเยอะใช่ไหม
นะครับ
โอ้
ครับ
สอง
ใช่
สองแสนกว่าครับยังบอกอยู่ครับ
ครับ
โอ้ยคุณพระ
ครับ
อืมเนี่ย
ช่วย
โดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งสี่กระทรวงนะครับรับหน้าที่ดูแลทั้งหมดนะครับตรงนี้เนี่ยบอกว่าเนี่ยคนของประเทศไทยจริง
ครับ ครับยามเราเดือดร้อนเราต้องไปนะ
ๆท่านออกตัวก่อนนะครับและที่สำคัญเนี่ยติดริบบิ้น
ครับ
ยุติการ
รุนแรง
รุนแรง
ครับ
เป่านกหวีดก็คืออีกหนึ่ง
ครับ
การยุติการรุนแรงนะครับ
ครับ
ได้ที่เลขที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ
เนี่ยขึ้นแล้วครับ
นะครับขึ้นแล้วนะครับ
คนไทยส่งกำลังใจนะครับ
ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง หกนะครับ
ครับ
นะครับสาขาทำเนียบรัฐบาลนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีผู้แทนพระองค์จากมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากนะครับ
ครับ ครับ
มอบถุงยังชีพ ห้าพัน ถุง
ครับ
เต็นท์หนึ่งร้อยหลังนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยหลังจากบ่ายโมงมาแล้วเนี่ยท่านนายกประสานโดยสำนักนายกนะครับจะใช้เครื่องบิน ซี สามร้อย ของกองทัพบกบินไปที่ฟิลิปปินส์
ครับไป
อ่าหนึ่งสาม
นะครับตอนนี้ยอดเงินนะครับบริจาคล่าสุดเนี่ย
ช่วยเหลือนะครับ
แปดสิบสามล้านเศษเศษ
แปดสิบสามล้านเศษๆนะครับ
ครับ
คือตอนนี้ท่านบอกแล้วว่าท่านช่วยเต็มที่เพื่อพี่น้องชาวไทยเพราะว่า
ครับคนไทยส่งกำลังใจช่วยเหลือฟิลิปปินส์ครับ
ใจใช่ เพราะท่านเคยช่วยเราตอนสึนามิมา
ค่ะ
ใช่ครับเราต้องคนเราพี่น้องนะครับเวลาเดือดร้อนเราไปช่วยเขา
ก่อน ครับ
อย่าซ้ำเติมกัน
เราเดือดร้อนเขาก็มาช่วยเราใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ไอ้ปอลวีนี่เลิกแล้วนะครับตอนนี้เวลาเราใกล้ใกล้จะหมดแล้วครับ
ค่ะ อ่าเวลา
ใกล้จะหมดแล้ว
ร้อยสิบเอ็ดองศาหมดเวลานะคะดิฉันจริยาเกศสุวรรณค่ะ
ครับ
ครับผมสิทธิโชคขนส่งครับ
ค่ะ
ครับผมภัคเดชวันวงศ์นะครับ
ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ